สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม เอฟ วี อาร์ ที วี นะครับ อยู่กับเกม LINE Rangers ครับ วันนี้ LINE Rangers เปิดเมื่อประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีการ X กับศึกศึกคนชนเทพด้วยนะครับ คือผมก็ไม่เคยดูหรอกไออนิเมะเรื่องเนี้ยเนี่ยแล้วมันก็แจกตัวนี้ด้วยท่านผู้ชม ตัวที่ชื่อว่าทอเนี่ย ผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้ว ผมว่ามันก็ดีนะสำหรับมือใหม่อย่างผมเนี่ย ใช่ท่านผู้ชม แล้วผมก็ไปฟาร์มเพชรมาสามร้อยครับ แต่ผมจะยังไม่สุ่มนะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชม เฮ้ย มีตั๋วด้วย ดูยี่สิบแปดใบเลย สุ่มตั๋วก่อนไหมท่านผู้ชม สุ่มตั๋วก่อนเนาะ มีอะไรเนี่ย ผู้ชายคนแรกของโลก อดัม โพไซดอน โคจิโร่ ริปโป้ โอเคท่านผู้ชม ตั๋วแรกนะ ไปจากนั้นท่านผู้ชม ลุ้นครับ ลุ้นลุ้น โอ้โห ไปท่านผู้ชมอีกรอบ <laughs> น่าจะเกลือท่านผู้ชม ไป ยาวๆ โอ้โห <laughs> เรียบร้อย เกลือครับ แล้วไม่เป็นไรท่านผู้ชม เรายังมีรูบี้อยู่ เพชรแดงของเราเนี่ย ผมจะเก็บให้ยันไอ้ quest สามร้อยนี่นะครับ แล้วผมจะมาสุ่มให้ดูนะ เพราะมันน่าจะได้เยอะอยู่ ไปท่านผู้ชม เราไปลุย stage หลักกันดีกว่าผมก็ได้ฟาร์มไปฟาร์มหลังใหม่เป็นสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่ก็เวลาประมาณสามโมงละ เกือบจะสี่โมง ผมก็แบบหลังจากเกมเปิดเซิร์ฟปุ๊บผมก็ไปนั่งฟาร์มมานะ พอแบบคลิปจะได้ไม่ต้องนาน ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องเบื่อด้วยครับ ได้เงิน เราให้ผ่านด่านนี้ไปเลยท่านผู้ชม เออ ท่านผู้ชมแล้วมันเปิดอันนี้ให้ผมแล้วนะ อ่า stage หลักอะ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ stage พิเศษ เออ อันนั้นผมไปเล่นมาละ ได้เวลโคตรเยอะเลย ได้เวลทีแบบ อื้อหือ ขึ้นมาเกือบประมาณเท่าไหร่ สิบกว่าเวลอะ เจ็ด เจ็ดแปดเวลดิ เออ สิบเวลนั้นก็เกือบเกือบ เพราะมันได้เยอะมาก ได้เพชรทีละสิบกว่าท่านผู้ชม ยาวๆครับ หมูนตัวแบกของเรายังอยู่ครับ ผมว่าผมน่าจะได้ใช้ทอยาวๆเลยนะ ไอตัวที่แจกฟรีเนี่ย เพราะว่าผมว่ามันดีมากเลย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แว่นมาแล้วอันหนึ่ง อะไรเนี่ย มีข่าวดีมาบอกทุกคน ข่าวอะไรหรอ แซลลี่กลับมาแล้วงั้นหรอ ไม่ใช่ นั่นมันแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้พอๆกับที่ผม ที่ผมเธอจะขึ้นเลยนะ กองทัพเอเลี่ยนไม่ถูกจัดการง่ายขนาดนั้น มูน อืม มีเพื่อนที่จะมาช่วยเหลือการผจญภัยของพวกเธอล่ะ เพื่อนแบบไหนหรอ รีบไปดูการต่อสู้กันเลยเถอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย มีเพื่อนแล้ว คนนี้ อืม อะไรเนี่ย กองหนุน กองหนุนมาถึงแล้ว เยี่ยมไปเลย จากนี้ก็รวมร่วมมือกับเพื่อนเพื่อต่อสู้กองทัพเอเลี่ยนได้แล้วล่ะ อ๋อ ท่านผู้ชมคือพอเราไปยันด่านที่สามสิบมันจะปลดล็อกไอ้ ไอ้นี่ให้เราเพื่อน เพื่อนที่มาช่วยอ่ะ เออ ดีเหมือนกัน ไปท่านผู้ชมยาวๆครับ เอาให้ได้อุปกรณ์สามดาวไปเลย โอ้ เออท่านผู้ชม แล้วมันก็เปิดโหมด พี วี พี ให้ผมแล้วนะ โอ้โห โหมด พี วี พี สู้ใครไม่ได้เลยครับ ผมว่าตอนนี้ผมอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆด้วยแหละ ไอ้โหมด พี วี พี เนี่ย เอ้ย มีเพื่อนป้าย L ด้วย ป้ายดำ เก้าสิบสาม ยาวๆครับ เอาทองออกมาเลย เมื่อไหร่จะได้อุปกรณ์ครับเนี่ย ชนะ ไปเวลสี่เจ็ดแล้ว อุ้ยได้แล้วท่านผู้ชม ได้แล้วครับ ปึ๊บ เล่นสเตลล่าอีกสามครั้ง อืม อืม เรียบร้อย อืม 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 ผมว่าตัวถอนนี่ อือหือ โคตรสุดอะ บอสแล้วครับท่านผู้ชม บอสแล้ว อืม ไปนี้ไป แต่เอ้ย ที่ไม่เข้า เรียบร้อยฮะ ได้ครบเจ็ดดาวมา ลีโอนาร์ดดิ ได้รับซูเปอร์ลีโอนาร์ดสินะ ซูเปอร์ลาซูเปอร์ลีโอนาร์ดงั้นเหรอ พวกเธอทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มเลเวลสูงสุดเนี่ย ต้องผสมเรนเจอร์ชนิดเดียวกันใช่ไหมนะ ความจำดีนี่ แต่ซูเปอร์ลีโอนาร์ดนี่สามารถเพิ่มเลเวลสูงสุดของเรนเจอร์ ที่ต่างชนิดกันได้ละ ว้าว ถ้า ถ้าไม่ต้องเป็นเรนเจอร์ชนิดเดียวกันก็ได้ งั้นฉันขอเป็นคนแรกเลย ใจเย็น จะได้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดอีกจากการผจญภัยต่อจากนี้ล่ะ ซูเปอร์ลีโอนาร์ดเหรอ อืม มันใช้ยังไงเนี่ย อืม เพราะเอาตัวที่ไม่ได้ใช้ไปย่อยให้ทอดีกว่า ทอผมว่าน่าจะแบกได้ยาวเลย ไปเลย โอ้ ครบแล้ว โอเคท่านผู้ชมแค่นั้นแหละ ให้ท่านผู้ชมเราไปดูสเต็ปพิเศษกันไหม เอ่อ ดาวเคราะห์ แล็กนาล็อก ลองเล่นดู จะไหวไหมเนี่ย เอ้า ผมติดคูณสองอยู่ ผมว่าไหว เพราะผมเล่นมาแล้ว เออ ท่านผู้ชมตัวโคตรเยอะ โอ้โหดู ผมอยากไปได้แบบนี้บ้างจัง แต่แม้ขนาดมือทอกับมูลผมหรอก ทอกับมูลชุดฟ้าผมโคตรแหวก เรียบร้อยครับ โหท่านผู้ชมโคตรนานเลยกว่าจะจบ เรียบร้อย อื้อหือบ้านไม่แตกด้วย โคตรถึก เรียบร้อยฮะ ป้อมโคตรถึกเลย ได้หีบอุปกรณ์ท่านผู้ชม ได้ไม้กวาดแม่มด ใช้บูท อี พี หนึ่งครั้ง เข้าร่วมกิล เอ่อ งั้นใช้บูทก่อนก็ได้ไป เฮ้ย ผมมีบูทอยู่แล้วนี่ ผมต้องซื้อเหรอ ก็ได้ก็ได้ เพื่อเควสจะได้เสร็จ กิล กิลอะไรเนี่ย เรามารับไป อันนี้เข้ามั่วๆไปท่านผู้ชม ช่วยเหลือสมาชิกเหรอ ช่วยเหลือสมาชิก คือยังไงอะ สมาชิก อ๋อเนี่ยเหรอสนับสนุน อ่ะ อืม อ๋อ รวมรวบรวมสมบัติ น้ำ น้ำตกสายรุ้งให้ครบ โอเคท่านผู้ชม งั้นคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากช่วยผมอะไรเงี้ย คือแอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งไว้ให้ตรงปักหมุดคอมเมนต์นะครับ งั้นคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย